เก้าสิบเก้า คืนต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้ จากการที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดในป่า ทั้งที่มีปีศาจกวาง นกฮูก สัตว์ร้ายต่างๆ รวมไปถึงมนุษย์ด้วยกันเอง นอกจากนี้เนี่ยเป้าหมายหลักของเราเลยก็คือการช่วยเหลือเด็กๆทั้ง สี่ คนที่ถูกจับตัวไป วันนี้ผมจะมาพูดถึงทฤษฎีที่ได้รับความนิยมในหมู่คนที่เล่น เก้าสิบเก้า คืนในป่า โดยเรื่องที่เขาลือกันหรือเรื่องลับเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องราวของเด็กคนที่ห้าครับ ผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะ โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาหลักกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันดูหน่อยสิว่าน้องๆเนี่ยเอาตัวรอดกันได้กี่วัน ส่วนตัวเนี่ยผมเอาตัวรอดไปได้ถึง หนึ่งพันสอง วันนะครับก่อนที่จะออกจากเกมนะ เพราะว่าเหนื่อยมาก แล้วน้องๆล่ะลองคอมเมนต์กันดูครับ เอาล่ะเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยดีกว่า ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าเกมนี้เนี่ยมันเริ่มต้นยังไง แต่ผมจะขอเล่าแบบคร่าวๆแล้วกัน ซึ่งเวลาเราเริ่มเกมเนี่ยเราจะได้รับบทเป็นนักสืบครับที่จะต้องมาตามหาเด็กๆที่หายตัวไปในป่า โดยสิ่งแรกที่เราจะได้เห็นเลยก็คือสไลด์ตรงนี้ฮะ ซึ่งสไลด์แรกเนี่ยมันบอกว่าในคืนแรกจะมีการพบเห็นกวางที่ยืนสองขาแบบผิดปกติ ในสัปดาห์ต่อมาเนี่ยพบว่าเด็กๆทั้งสี่คนเนี่ยหรือจริงๆอาจจะมีคนที่ห้าเนี่ยหายตัวเข้าไปในป่าแห่งนั้น ต่อมาตำรวจเนี่ยก็ได้ตามหาเด็กๆครับ แต่ก็หาไม่เจอไม่มีเบาะแสใดๆ ก็เลยได้ตัดสินใจที่จะปิดป่านั้นไป และสุดท้ายก็คือบทของเราครับ ผู้เล่นที่จะต้องตามหาเด็กพวกนั้นนั่นเองฮะ ซึ่งเมื่อเราเริ่มเข้าไปในป่า เราไม่รู้ว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วครับ เด็กๆที่ติดอยู่ในป่านี้มากี่วันกี่เดือนเราไม่ทราบ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้เลยก็คือไอ้กวางสองขาเนี่ยมันอยู่ก่อนหน้าที่เด็กๆเนี่ยจะหายตัวไปซะอีก โดยมันมีทฤษฎีครับ ซึ่งทฤษฎีนั้นก็คือเจ้ากวางนั่นน่ะมันเป็นเด็กคนที่ห้านะอันนี้น่าจะเป็นการคาดเดากันเองนะครับ เดี๋ยวก่อนฟังทางนี้ใครกำลังเล่น Roblox หาก Robux ของคุณกำลังจะหมด หรือต้องการหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำร้าน Termcodegame ร้านบริการเติมเกมมือถือ และเกมออนไลน์ที่ให้บริการมานานกว่า ห้า ปี ตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีโปรโมชั่นเติม Roblox ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ถูกกว่าเติมเองถึง หกร้อย บาท แถมเป็น Robux แท้อย่างแน่นอน ปลอดภัยสะดวกสุดๆ แถมยังมีโค้ดไอเทมเกมพิเศษอีกมากมาย ไอเทมเด็ดๆวางจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆไปจัดกันได้เลยฮะ นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆให้เติมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และเกมอื่นอีกมากมาย อย่าลืมทักเพจ Termcodegame กันด้วยล่ะ บริการไวใส่ใจลูกค้า การันตีความปลอดภัย อย่าลืมใส่โค้ด ที จี ALenTH สองห้า เพื่อรับส่วนลดพิเศษ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปเติมกัน ซึ่งไอเด็กคนที่ห้าเนี่ยมันได้หายตัวก่อนเด็กคนอื่นๆ ก่อนที่เด็กสี่คนเนี่ยจะหายตัวตามไป และเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าจริงๆแล้วเนี่ยว่าไอ้เจ้ากวางเนี่ยมันคือเด็กคนที่ห้าล่ะ เอาเป็นว่าเรารู้เพียงแค่ว่าไอเด็กสี่คนที่เข้าไปในป่าเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกัน หรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้ จริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยแค่อาจจะอยากไปเดินเล่นในป่าก่อนที่จะโดนเจ้ากวางเนี่ยจับตัวไป แต่ถ้าหากว่าเรายึดตามเกมที่มันอิงมาจากเรื่องราวจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องราวที่เครื่องบินได้ตกลงไปในป่าอเมซอน โดยมีแม่นักบินรวมไปถึงเด็กๆทั้งสี่คนเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม่กับนักบินก็ไม่รอดนั่นเองฮะเหลือเพียงแค่เด็กๆ แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไรล่ะในเมื่อเด็กมันมีเพียงแค่สี่คนคนที่ห้าเนี่ยมันจะมาจากไหนใช่ไหมล่ะครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม จากทฤษฎีที่ผมไปเจอมาแล้วก็สังเกตตำแหน่งการวางเต็นท์ในเกมเนี่ยจะมีการวางหนึ่งเต็นท์ที่ค่อนข้างที่จะห่างจากจุดอื่นๆ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็มีการคาดเดาต่างๆนานานั่นเองครับ แต่น้องๆเชื่อไหมว่าในเกมเนี่ยมันมีอีกทฤษฎี หรือความลับนั่นก็คือไอ้กวางที่มันไล่เราตอนกลางคืนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือกวางที่โดนจับทดลองนั่นเองฮะแล้วใครเป็นคนทดลองล่ะอ่ะน้องๆลองทายกันสิใครเป็นคนทดลองใครที่จะสามารถจับเจ้ากวางได้จนเกิดกลายเป็นอสุรกายแบบนี้ใช่แล้วครับนั่นก็คือพวกลัทธินั่นเองฮะนี่คือคำเฉลยครับซึ่งหลายคนก็อาจจะมองกันว่ามันเชื่อมโยงกันได้อย่างไรใช่ไหมเอาเป็นว่าชาวต่างชาติที่เขายกทฤษฎีมาเนี่ยเขาก็มีตัวอย่างนะครับอย่างแรกกันเลยก็คือเวลาเราบุกฐานปราสาทของพวกลัทธิเนี่ยหรือหลายๆคนที่เข้าใจก็คือดันเจียนนะครับมันจะมีพื้นที่ล็อกหรือพื้นที่สำหรับรางวัลเนาะเวลาเราเคลียร์เสร็จเนี่ยแล้วเมื่อเราเข้าไปเนี่ยมันจะมีของให้เราเก็บครับซึ่งสิ่งของที่เราเก็บไปได้เนี่ยตัวที่มันเป็นน็อตเนี่ยมันจะเขียนว่า cultist experiment แล้วก็ prototype หรือเครื่องทดลองแล้วก็เครื่องต้นแบบนั่นเองฮะมันสามารถสื่อได้ว่าไอ้เจ้าพวกลัทธิเนี่ยมันไม่ได้บ้าครับหรือเป็นเพียงแค่คนที่งมงายเฉยๆนะไม่ได้เป็นเลยพวกมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการทดลองและการวิจัยหรือจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เพราะว่าลักษณะตึกต่างๆที่อยู่ในป่าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันดูค่อนข้างที่จะทันสมัยแล้วก็เหมือนดูเป็นห้องทดลองแล้วตั้งแต่มีแบบพวกเอกสารอะไรต่างๆซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคำใบ้ของอ่าผู้พัฒนาเกมหรือเปล่าที่จะบอกว่าเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกลัทธิเนี่ยอาจจะเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์หรือมีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งเลยก็คือเหมือนอาจจะมีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์เนี่ยที่เขาแอบมาทำการทดลองในป่านี้ก่อนก่อนที่จะหายไปแล้วก็พวกลัทธิเนี่ยเข้ามายึดแทนนะครับส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเราเข้าไปตรงที่อาคารที่มันพังเนี่ยมันจะมีห้องแปลกๆด้านในฮะที่มันจะเป็นสีขาวแล้วก็มีกระจกซึ่งเมื่อเราเข้าไปในห้องแล้วเนี่ยเราจะสามารถมองออกไปได้เพียงแค่ทางเดียวครับซึ่งเอาจริงๆมันก็ดูเหมือนแบบเป็นห้องทดลองเนาะที่ไว้แบบเหมือนคอยจับตาดูสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้นซึ่งก็อาจจะเป็นเด็กคนที่ห้าหรือเปล่านะหรืออาจจะเป็นเจ้ากวางที่โดนจับไปอยู่ในนั้นก็ได้แต่ถ้าหากว่าเราเดินสำรวจอีกนิดหน่อยเนี่ยเราจะเจอกับเตียงที่มันมีเหล็กเนี่ยตรึงเอาไว้นะครับมันมีแบบเป็นที่ตรึงเอาไว้นะซึ่งมันอาจจะหมายความว่าพวกลัทธิเนี่ยหรืออาจจะเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้พยายามที่จะจับคนหรือจับตัวอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันแข็งแรงมากๆเลยเอามาไว้ในนั้นนั่นเองครับซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยเทียบกับตัวเตียงกับขนาดคนเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่คนนะมันอาจจะเป็นแบบเจ้ากวางก็ได้นั่นเองฮะเพราะว่ามันมันดูไม่สมมาตรกันเนาะอีกอย่างเนี่ยมันก็มีมากกว่าหนึ่งเตียงด้วยมันอาจจะหมายความว่าไอ้เตียงนั้นเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อสำหรับอะไรบางอย่างที่อาจจะแบบเป็นเจ้ากวางอาจจะแบบมีเจ้ากวางสองตัวสามตัวหรือเปล่าหรืออาจจะมีสัตว์ตัวอื่นในอนาคตที่จะเพิ่มเข้ามานะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็รู้ว่าเจ้ากวางเนี่ยมันจะไม่ทำร้ายที่เป็นพวกลัทธินั่นเองครับซึ่งมันสามารถสื่อได้ว่าไอ้เจ้ากวางเนี่ยมันอาจจะถูกสร้างมาจากพวกลัทธิจริงๆก็ได้ซึ่งการที่พวกลัทธิมันสร้างเจ้ากวางขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะต้องการที่จะทำงานสะดวกเฉยๆนะครับให้เจ้ากวางเนี่ยมันไปไล่คนอื่นในขณะที่พวกลัทธิเนี่ยมันก็ใช้เวลานั้นเนี่ยแอบทำงานนั่นเองฮะพวกลัทธิเนี่ยก็จะได้แบบเหมือนไม่มีอะไรมารบกวนหรือพวกตำรวจอะไรพวกนี้ก็ไม่มารบกวนส่วนเด็กที่มันหลงเข้ามาเนี่ยก็โดนจับไปนั่นเองพูดถึงขนาดนี้แล้วหากเราย้อนกลับไปเนี่ยแม่และเด็กๆทั้งสี่คนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันยังไงใช่ไหมครับซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่ามันมีทฤษฎีอีกทฤษฎีหนึ่งแล้วนะซึ่งเด็กคนที่ห้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่เด็กแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นแม่ของเด็กๆทั้งสี่คนนั่นเองโดยหลังจากที่แม่ได้ตายไปแล้วเนี่ยไม่กี่วันใช่ไหม พวกลัทธิเนี่ยได้จับแม่ของเด็กนั้นไปนั่นเองครับหรือแม่ของเด็กเนี่ยอาจจะยังไม่ตายแต่ใกล้ตายนะแต่พวกลัทธิมาเจอก่อนก็เลยจับแม่เด็กไปและได้นำเด็กๆทั้งสี่คนเนี่ยไปขังไว้ในห้องต่างๆทั่วป่าเลยครับเพราะสภาพความเป็นอยู่ของเด็กๆเนี่ยมันดีเกินกว่าที่จะแบบมาโดนคุมขังอะไรแบบนี้นะห้องมันดูดีจริงๆนะครับ หรือจริงๆแล้วเนี่ยเด็กทั้งสี่คนเนี่ยกำลังจะถูกจับไปทดลองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะซึ่งมันก็เป็นความเชื่อมโยงที่น่าจะมีเหตุผลที่สุดแล้วนะอีกเหตุผลใหญ่ๆเลยก็คือฉากตอนจบครับที่เจ้ากวางเนี่ยจะมายืนดูพวกเราที่เราเนี่ยช่วยเหลือเด็กๆทั้งสี่คนซึ่งเจ้ากวางเนี่ยมันพยายามที่จะเอื้อมมือมามาที่ค่ายของเรานะเหมือนว่ามันจะห่วงอะไรสักอย่างในนั้นนะมันคงไม่ได้คิดจะอยากฆ่าเราขนาดนั้นใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเวลาตอนเช้านะและอีกอย่างเนี่ยเจ้ากวางเนี่ยมันแพ้แสงอีกด้วยเหตุผลจริงๆมันก็อาจจะแบบมันเหมือนว่ามันพยายามที่จะมาเอาเด็กคืนไปนั่นเองฮะจริงๆแล้วเนี่ยกวางมันอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าเราอืมมันสามารถแบบกินพวกสัตว์อื่นไม่ว่าจะเป็นแบบพวกหมาป่าพวกหมีก็ได้หรือเราเนี่ยย่างกายเข้าไปในถิ่นของมันเลยทำให้มันเนี่ยไม่พอใจหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องการที่จะปกป้องโลกซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้ากวางเนี่ยมันยังมีสติอยู่แล้วยังไม่ได้ตายเพียงแต่ว่าแบบมันถูกเจ้าลัทธิเนี่ยหรือชาวลัทธิเนี่ยจับไปเปลี่ยนร่างกายนั่นเองครับคือแม่ที่โดนจับตัวไปตอนแรกที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือจับไปเปลี่ยนทดลองให้กลายเป็นร่างกายที่เป็นอสุรกายกวางนั่นเองและด้วยความที่แบบเป็นแม่เนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะห่วงลูกๆครับมันเลยค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลว่าทำไมเจ้ากวางเนี่ยมันถึงห่วงเด็กแล้วก็อยากจะเอาเด็กคืนไปโดยเราสามารถสรุปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้ากวางเนี่ยมันไม่ใช่เด็กคนที่ห้าแต่มันคือแม่ของเด็กที่โดนจับไปทดลองนั่นเองครับซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เครื่องบินมันตกไปใช่ไหมหรือเด็กๆถ้าเราไม่ได้อิงจากเนื้อเรื่องจริงๆจากที่มันมาจากชีวิตจริงเนี่ยก็คือเด็กๆเนี่ยไปกับแม่นั่นเองครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนแม่เนี่ยก็น่าจะโดนพวกลัทธิเนี่ยจับไปทดลองนะครับโดยลัทธิเนี่ยก็อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นั่นแหละหลังจากนั้นเนี่ยก็จับเด็กไปขังไว้แยกเลยเนาะส่วนแม่ก็กลายเป็นกวางก็คอยเฝ้ากับพวกลัทธินั่นเองนะเพราะว่าพวกลัทธิก็อาจจะแบบทำสัญญาอะไรต่างๆนานาว่าแบบจะให้เด็กมันกินดีอยู่ดีอยู่ในนั้นไปส่วนเด็กเนี่ยมันก็มันก็มีรูปภาพที่มันแบบวาดอยู่ในห้องเนาะก็แบบมีแบบรูปกวางก็อาจจะแบบวาดแม่ตัวเองหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่เขาแบบค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับแล้วน้องๆล่ะคิดยังไงคิดว่าไอ้เด็กคนที่ห้าหรือว่าไอ้กวางเนี่ยมันเป็นแม่ของเด็กจริงๆใช่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นแบบสัตว์ทดลองเฉยๆอาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรก็ได้เนาะเพราะว่าอย่าลืมนะครับอันนี้มันเป็นแค่เกมเฉยๆนะเราแค่มาดูทฤษฎีให้มันแบบชวนดูสนุกเฉยๆนะครับมันไม่มีอะไรมากเพราะว่าความสนุกเนี่ยมันอยู่ที่เกมแล้วก็การตั้งคำถามขึ้นมาเนาะอันนี้แหละมันเลยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละก็ขอบคุณที่รับชมถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยกันนะว่าเชื่อหรือไม่เชื่อครับเอาแหละไปละสวัสดีครับ